ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานกันบ้างนะคะวันนี้เป็นงานใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเดินทางไปเปิดงานด้วยตนเองค่ะ
ค่ะ
กับงานนี้นะคะ ในการเปิดงาน สี่สิบห้า ปี ปตท.ค่ะ เป็นการขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อประเทศไทยค่ะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน พี ที ที forty-fifth Anniversary Ignite Life Potential เนื่องในวาระครบรอบ สี่สิบห้า ปี บริษัท ปตท.จำกัดมหาชนค่ะ โดยมีดร.ประเสริฐ สินสุขประเสริฐ ปลัดกระทรวงพลังงาน และประธานกรรมการ ปตท.นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ ปตท.พร้อมกับคณะผู้บริหาร และพนักงาน ปตท.ร่วมกันต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่มีส่วนช่วยสนับสนุน ปตท.มาโดยตลอดค่ะ จัดขึ้นณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งคุณเศรษฐานะคะกล่าวว่า ปตท.เป็นบริษัทด้านพลังงานรายใหญ่ที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนานค่ะ และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนให้ประเทศก้าวพ้นวิกฤตการณ์ด้านพลังงานเสมอมา และมีส่วนร่วมผลักดันด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมที่เกี่ยวข้อง เป็นการช่วยยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ควบคู่ไปกับการให้ความสำคัญผ่านโครงการดีๆ เพื่อพัฒนาสังคมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวไทยค่ะ ขณะที่นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ ปตท.เปิดเผยว่าตลอด สี่สิบห้า ปีของการเติบโตจนถึงวันนี้ ปตท.ขอให้ความเชื่อมั่นว่าจะไม่หยุดพัฒนา และยังคงมุ่งมั่นขยายธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต และธุรกิจใหม่ที่ไกลกว่าพลังงานค่ะ พร้อมกับแสวงหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อให้ปตท.สามารถเติบโตในระยะยาวคู่กับประเทศไทยได้อย่างมั่นคงค่ะ ตามวิสัยทัศน์ Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต พร้อมเป็นกำลังสำคัญ ยกระดับอุตสาหกรรมใหม่ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้คนไทย เพื่อให้ปตท.เป็นองค์กรแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยตลอดไปค่ะ
ปตทนะคะถือเป็นอีกหนึ่งองค์กรสำคัญและค่ะที่ดูแลด้านความมั่นคงพลังงานของไทยนะคะและณปัจจุบันนี้ก็มีการคิดค้นนวัตกรรมต่างๆเพื่อตอบโจทย์พลังงานแห่งอนาคตด้วยล่ะค่ะ